ในโลกปัจจุบันทุกคนต้องเผชิญกับสารเคมีมากมายที่ปะปนอยู่ในอาหารหรือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ
จะดี
ดีกว่าไหมถ้าเราสามารถสร้างของใช้บางอย่างขึ้นเองได้วันนี้ฝ้ายเลยจะมาทำ
วัน
workshop สบู่ที่สบู่
โดย
handmade นี้เหมาะกับทุกสภาพผิวเฉพาะผู้มีผิวแพ้ง่ายผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงสารเคมีในชีวิตประจำวัน
โดย และ
เราจะทำทั้งหมด สาม แบบ คือสบู่หลอมเท สบู่กวนเย็น และสบู่กวนร้อน สบู่หลอมเททำง่ายรวดเร็ว แต่ไม่สามารถควบคุมคุณภาพได้ เพราะมันคือการนำเบสสบู่ที่มีมาหลอมรวมกันจนละลาย
มา
จากนั้นก็ใส่สีแต่งกลิ่นแล้วก็เทลงในแม่พิมพ์ รอให้แห้งแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์มาคือทำสบู่กวนเย็น
ถัด
เริ่มจากการนำน้ำมันและน้ำด่างที่คำนวณสัดส่วนไว้อย่างเหมาะสมมาผสมเข้าด้วยกัน
เริ่ม
จากนั้นก็ใส่น้ำหอมใส่สีแล้วก็เทลงแม่พิมพ์เด่นของสบู่กวนเย็นคือสามารถทำลวดลายได้
จุด
เราเลือกทำเป็นลายทะเลจ้า
เรา
ข้อเสียคือใช้เวลานานรอหนึ่งวันถึงจะสามารถตัดสบู่ได้
ข้อ ต้องรอ
อันสุดท้ายสบู่กวนร้อนทำเหมือนสบู่กวนเย็นทุกอย่างเพิ่มขั้นตอนการใช้ความร้อนเพื่อให้เป็นสบู่ได้เร็วขึ้น
แต่
สบู่กวนร้อนจะมีเนื้อหยาบกว่าสบู่กวนเย็น จึงไม่เหมาะกับการทำลวดลายและนี่คือสบู่กวนร้อนของเรา
และ